Happy birthday, Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ
กั้งแก๊งนางฟ้าบอกว่าคิดถึง กั้งหันมาหน่อย กั้งพูดบอกว่าฝากว่าคิดถึงหน่อย
ฮะที่วิดีโออ่ะ
ไม่ไม่เออใช่
เอาอะไรกันแน่
ฝากว่าคิดถึงแก๊งนางฟ้าหน่อย ยี่
ฮัลโหล Miss Miss everybody นะครับผม Angel
จ้า
เป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เธอ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh, happy birthday to It's your birthday. Happy birthday.
พี่กั้งเขามีอะไรจะบอก ตั้งใจฟังดีๆนะ
ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมาก ไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังค้านอายแต่อย่างน้อยได้เดินข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมายว่าฉันรักเธอ
So open your eyes and see the way our horizons.
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะพี่กั้ง
นะ สวัสดีครับ มาถึงสุราษฎร์แล้วนะฮะ ขอบคุณที่มารับครับผมนี่เจ้าตัวอยู่ข้างหลังไว้เจอกัน
Happy birthday นะกั้ง มีความสุขมากๆโตเป็นหนุ่มแล้ว อย่าลืมไปเกณฑ์ทหารนะ
จะอยู่ตรงนี้ อยู่กับคนนี้ ไม่ มีสิ่งไหนพรากใจของเธอไปจากฉัน
Birthday
to you.
เย้ จุ๊บจุ๊บ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะพี่กั้ง ขอให้พี่กั้งมีสุขภาพแข็งแรงน่ารักอย่างนี้ไปนะคะ รักกั้งคาวาอี้ค่ะ บ๊ายบาย
ท้ายของเธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
ชื่ออะไรจังจำได้ไหม
อ๋อจีน่าแปลว่าน่ารัก
เคยเรียกร้องขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้รักเธอ